แอฟ ทักษอรคอมเมนต์ทันทีหลังปู่ไพวงษ์โพสต์ภาพคู่น้องปีใหม่ทำชาวเน็ตแห่กดไลค์รัวๆมิตรภาพดีๆของสองตระกูลนับว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตลูกสะใภ้ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวอดีตสามีสำหรับแอฟ ทักษอรที่ว่าเมื่อมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะพาลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ไปเยี่ยมคุณปู่ไพวงษ์อยู่เป็นประจำจนทำให้เรามักจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของคุณปู่ไพวงษ์และน้องปีใหม่อยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณปู่ล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์ได้เคลื่อนไหวไอจีโพสต์คลิปหลานสาวทั้งสองคนที่มีน้องปีใหม่ด้วยเป็นคลิปภาพและใส่เพลงไม่มีแคปชั่นท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์บอกคุณปู่คิดถึงหลานแน่ๆเลยในขณะที่สาวแอฟมากดไลค์และคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีแดง2ดวงให้ด้วยนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ร่วมด้วยอาทิซึ่งทั้งภาพและเพลงค่ะน้องๆน่ารักมากๆเลยค่ะคุณปู่คิดถึงหลานหลานแน่เลยหลานทั้งสองน่ารักค่ะความรักและความทรงจำของคุณปู่พร้อมเพลงเพราะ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 ดูและฟังน้ำตาไหลตามเลยค่ะ